รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับคอแฟชั่นนี่ไม่ควรพลาดอีกแล้วนะครับกับแบรนด์แฟชั่นของไทยแท้ๆนะครับที่ส่งไประดับโลกครับ Fashion First ที วี ครับผม
สวัสดีค่ะ นันทนา เกษตรธรรมค่ะ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็น Global Brand Marketing นะคะ ของบริษัท fashionfirst.tv ค่ะ ก็ธุรกิจตอนนี้เป็นเว็บไซต์นะคะ ชื่อเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท fashionfirst ดอท ที วี นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่นำเทรนด์นะคะ ที่เป็นเทรนด์ในอนาคตนะคะสองซีซั่นล่วงหน้ามาให้คุณลูกค้านะคะ ได้เลือกช้อปปิ้งกัน ตอนนี้เนี่ยที่เว็บไซต์เองก็จะมีแบรนด์ซึ่งเป็น House Brand ของเราเองนะคะ เป็นแบรนด์กระเป๋าทั้งหมด สี่ แบรนด์ แล้วก็จะมี section ใหม่ที่เราเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยในเดือนนี้นะคะ ซึ่งเป็น Fashion Fur ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ของโลกในยุคปัจจุบันในเรื่องของแฟชั่นที่ฮอตมากๆค่ะ เว็บไซต์ของเราเนี่ยก็คือจะมีแต่แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของ House Brand ของเราอย่างเดียวเลย จริงๆต้องบอกว่า traffic ของเว็บไซต์เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราจะทำการตลาดยังไงให้มันเข้ามา ก็มีผู้ชม ก็เกือบๆจะแสนคนแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็จะมี channel อื่นที่เราทำด้วยอย่างเช่น channel Social Media อื่นอย่างเช่น Facebook Instagram อะไรพวกนี้ด้วยอะค่ะ เว็บไซต์ fashionfirst ดอท ที วี เนี่ยทำไมถึงชื่อว่า Fashion First แล้วทำไมต้อง .tv เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเว็บไซต์ commercial เว็บไซต์ทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะใช้ .com กัน แต่ว่าเนื่องจาก strategy ของบริษัทเองเนี่ยเรามองว่าเราอยากจะนำแฟชั่นมาให้คุณก่อนใครนะคะ แล้วก็อนาคตของเราเนี่ยเราก็อยากจะพ่วงความเป็นดิจิทัลทีวีเข้าไปในเว็บไซต์ด้วยในอนาคตอันใกล้นี้ มันก็เลยเป็นที่มาว่า fashionfirst ดอท ที วี เพราะว่าเรานำแฟชั่นที่มาจากอนาคตหรือมาจากเทรนด์ล่วงหน้าเนี่ยมาให้คุณก่อนใคร แล้วก็บวกกับกระแสของดิจิทัลทีวีด้วยค่ะ Signature Product ของเว็บไซต์ของเราเนี่ยมาจากการทำกระเป๋านะคะ ซึ่งเราเอาเทรนด์ที่เรา deciphering trend มาจากต่างประเทศเนี่ยว่าเทรนด์รันเวย์จากปารีสจากนิวยอร์กหรือว่าจากโตเกียวหรือว่าจากเอเชียเนี่ยนะคะจะมีเทรนด์อะไรที่มาในอนาคตบ้างในอีกสองคอลเลกชันล่วงหน้านะคะ ซึ่งเรามีทีมที่ทำงานเป็น consultant ให้กับเราเนี่ยเขาก็จะบอกเทรนด์ล่วงหน้ามานะคะ ทางกลุ่มดีไซเนอร์เนี่ยหรือกลุ่มของทีมผู้บริหารเนี่ยเราก็จะเลือกเทรนด์ที่จะเป็นกระแสฮอตในอนาคตเนี่ยเอามาให้นะคะผลิตออกมาโดยวัสดุที่เป็นวัสดุลิขสิทธิ์ของบริษัทเองนะคะ ที่มาที่ไปของ ไอเดียที่ว่าความต้องการของลูกค้าที่แท้จริงแล้วคืออะไร เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสินค้าแฟชั่นเนี่ยจะนึกถึงว่าเทรนด์ใหม่คืออะไร กระแสที่มาแรงคืออะไร กระแสที่จะมาเป็นอนาคตคืออะไร แต่ว่าสินค้าเนี่ยถ้าจะทำให้มันอยู่ยั้งยืนยง หรือว่ามีอายุการใช้งานที่นาน หรือว่ามีความ popular ของแบรนด์ที่เป็นระยะยาวเนี่ยเราต้องคำนึงถึงความต้องการของลูกค้า มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่า เอ๊ะ เรารู้จักความต้องการของลูกค้าได้ยังไงนะคะ คือหลิวเนี่ยเป็นคนที่เดินทางเยอะมากนะคะ เดินทางมาเป็นล้านล้านไมล์แล้ว แล้วก็เดินทางเฉลี่ยเนี่ยตกเดือนนึงไม่ต่ำกว่าหมื่นไมล์นะคะ แล้วก็มันก็เป็นเหตุที่ว่าบรรดาสาวๆ แก๊งเพื่อนที่เดินทางเยอะๆด้วยกันเนี่ยนะคะ ก็ได้ไปเจอกันที่ฝรั่งเศส แล้วก็ไปนั่งคุยกันว่า คือทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถที่จะปรับได้ในแต่ละวัน อย่างเช่นเราใส่เสื้อไป เราใส่โค้ทไป เราใส่ผ้าพันคอไป เราถือของไป เราสามารถถอดออกได้ แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยที่เราเลือกมาแล้วตอนเช้าเนี่ย ถ้ามันหนักแล้วมันใส่ของไปแล้วเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะเออหยิบของชิ้นนี้ทิ้งไป หรือว่าเปลี่ยนกระเป๋าได้ในระหว่างวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะต้องเดินทางแล้วเลือกกระเป๋า มันทำไมไม่มีแบรนด์ไหนเลยที่ให้กระเป๋าที่มีรูปทรงคลาสสิกสวยงามนะคะนำสมัย แต่ว่ามีน้ำหนักเบา อันนี้หายากมาก มันก็เลยกลายเป็นความต้องการที่ว่าเราเสาะแสวงหากันมาเป็นระยะเวลาเป็นสิบปี แล้วก็ยังเออมันหนักอะกระเป๋าสองกิโลกว่า ใส่ของเข้าไปก็กลายเป็นห้ากิโลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาว่า เออเราควรจะทำวัสดุอะไรขึ้นมานะคะ เพื่อทำให้มันได้รูปทรงกระเป๋าที่สวยงามตามสมัยแฟชั่นด้วยนะคะ แล้วก็นำสมัยอยู่ได้คลาสสิก แต่ว่ามีน้ำหนักเบา อันนี้มันก็เลยเป็นที่มาของสูตรลิขสิทธิ์ของเรานะคะ วัสดุลิขสิทธิ์ของเราที่ชื่อว่า Micro Light ตรงนี้ค่ะ Passion ที่มีกับสินค้าแฟชั่นทำไมถึงเลือกเป็นกระเป๋าใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วสินค้าแฟชั่นมีหลากหลายมาก ตั้งแต่ศีรษะยันเท้าเลยถูกไหมคะ แต่ว่าหลิวเองเนี่ยในฐานะเจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วก็ที่สั่งสมประสบการณ์มาทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้รู้แบรนด์นะคะแฟชั่นระดับโลกตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าเนี่ยตั้งแต่ที่ติดผมยันรองเท้าเลย แล้วเราก็มองว่าสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเป็น passion ของเรา แล้วก็เป็น need ที่ยังมีโอกาสทางธุรกิจเนี่ยก็คือในเรื่องของกระเป๋า นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรามีความรู้ในเรื่องของแฟชั่นในเรื่องของ Design ในเรื่องของวัสดุ แล้วก็เราก็ไปเจอความต้องการของลูกค้า ซึ่งเราถามสุภาพสตรีเกือบทุกคนเลยจะมีคำถามเดียวกันว่าทำไมมันไม่มีกระเป๋าเบาๆ แต่สวยๆ ออกมาให้ฉันหิ้วบ้าง แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้พูดเรื่องเสื้อผ้า เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ adapt ได้ mix and match ได้ แต่ว่าในเรื่องของกระเป๋าเนี่ยมันเป็นทั้ง passion แล้วก็มันเป็นทั้งการตอบโจทย์ลูกค้าด้วย มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเราอยากจะมาทำผลิตภัณฑ์ตัวแรกสินค้าตัวแรกนะคะ แล้วก็การให้ความรู้กับลูกค้าตัวแรกด้วยตัวกระเป๋าค่ะ แฟชั่นกระเป๋าปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะเน้นไปที่ว่าสีใหม่ เอ่อ texture ใหม่ หนังใหม่ อุปกรณ์ใหม่ๆ accessory ใหม่ๆ collection ใหม่ๆ ก็มีเหมือนกันบางเจ้าที่พูดถึงแต่ความเบา แต่เบาแต่ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของแฟชั่น element ต่างๆ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย gap ตรงตรงกลางตรงนี้ยังไม่มีที่ว่าเบาด้วยแล้วก็ได้ในเรื่องของแฟชั่นด้วยมาผนวกกันนะคะ มันก็เลยเป็นช่องว่างที่เรามองเห็นแล้วว่าเออตรงนี้แหละเป็น business opportunity ของเราค่ะ การที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเรามีความสามารถเรามีความรู้นะคะเรามีประสบการณ์มาแล้วส่วนหนึ่งเรามีวิสัยทัศน์นะคะเราสามารถมองเกมออกแล้วส่วนหนึ่งแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนคนหนึ่งจะเก่งทุกเรื่องนะคะอย่างหลิวเนี่ยจุดแข็งของหลิวคือในเรื่องของการทำ branding การทำ marketing นะคะการทำวาง strategy ระยะยาวและระยะสั้น แต่ว่าหลิวก็ยังขาด element ในเรื่องของ Design นะคะ element ในเรื่องของโลจิสติกในเรื่องของ finance ที่มันจะต้องรู้ลึกมากๆ แล้วมันก็เป็น detail ที่สามารถเขาเรียกว่า make it or break it ก็คือว่าจะเกิดหรือจะตายก็คือตรงจุดนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าเราจะต้องไปหา partner นะคะ ที่จะมาเติมเต็มจุดที่เราไม่ใช่จุดแข็งของเราตรงนี้นะคะมันก็เลยเป็นที่มาว่าอันเนี้ยเราได้ไปหา partner ที่เขาตรงจุด expert ของเขาพอดีเหมือนกันนะคะอีกสามท่านรวมเป็นสี่ท่านเนี่ยนะคะซึ่งต่างสัญชาติกันหมดเลยมาฟอร์มทำธุรกิจด้วยกันตรงนี้ค่ะ ส่วนกลยุทธ์ของแบรนด์ House Brand ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะคะคือเนื่องจากว่าตอนนี้เราเราเน้นไปที่สินค้าแฟชั่นที่สามารถตอบความต้องการของลูกค้าได้ในเรื่องของความเบาของกระเป๋านะคะแต่ว่าเรารู้ว่าคุณสุภาพสตรีแต่ละท่านเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็มีความชอบในเรื่องของเทรนด์ในเรื่องของแฟชั่นที่แตกต่างกันมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงมีสี่แบรนด์ในปัจจุบันนะคะมีแบรนด์แรกที่กำเนิดมาเมื่อปี สองพันสิบสาม นะคะก็ชื่อว่า L'Art de voyager นะคะเพราะว่าเรามองว่าคุณสุภาพสตรีที่ชอบสินค้าที่เป็นสไตล์คลาสสิกสามารถใช้ได้ตลอดเวลานะคะจะห้าปีสิบปีก็สามารถใช้ทรงนี้ได้นะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของความเบาตอนที่เปิดตัวเนี่ยเปิด L'Art de voyager ก่อน แล้วก็จะมีลูกค้า L'Art de voyager นี่แหละมาถามว่าอุ้ยอยากได้สินค้าที่เป็นหนังแท้แต่ว่าเออใหญ่หน่อยหนักหน่อยไม่เป็นไรนะแต่ว่าอยากได้หนังแท้ที่เป็นสีแบบนี้ texture แบบนี้พิเศษอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้ Design มันเด้นขึ้นไปอีกนะไม่เอาคลาสสิกแล้วนะ พอเราเห็น needs ของลูกค้าเห็นความต้องการของลูกค้ามันก็เลยทำให้เราคลอดแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่าแบรนด์ Re นะคะแบรนด์ Re เนี่ยเป็นสัญชาติเกาหลีนะคะเขาทำสินค้า Luxury มาโดยตลอดดีไซเนอร์เนี่ยก็เลย Design สินค้าที่ออกมาเป็นลักษณะ ค่อนข้างที่จะ creative นะคะใช้วัสดุที่ creative ใช้รูปทรงที่ creative นะคะแล้วก็ใช้หนังระดับพรีเมียมนะคะก็เลยเป็นอีก positioning หนึ่งที่สูงขึ้นมาจาก L'Art de voyager นะคะ แต่คราวนี้ก็มีกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งอีก ซึ่งบอกว่า อุ้ยหนูเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษา หรือว่าเพิ่งจบเพิ่งเริ่มทำงาน อยากได้สินค้าที่แฟชั่นนะคะไม่ต้องนำสมัยไปในอนาคตมาก อยากได้แฟชั่นปัจจุบันที่เขากำลังฮอตฮิตกันอยู่ตามรันเวย์ที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ราคาย่อมเยา นะสามารถซื้อได้ง่าย ๆ เราก็เลยผลิตอีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมา ซึ่งชื่อว่า Wear It นะคะ ชื่อมันก็catchy อยู่แล้วนะคะ ก็คือสวมใส่ได้เลยนะคะ เอาไปถือได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการสร้างแบรนด์ Wear It ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสินค้าที่ออกมาในแนวแฟชั่นค่อนข้างมากนะคะ พอเราออกมาแล้ว สาม แบรนด์เป็นระยะเวลาประมาณ หก เดือนนะคะ มันก็เกิด needs เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ซึ่งก็คือเป็นกลุ่มลูกค้าที่บอกว่าฉันไม่ต้องการจะเหมือนใครเลย ฉันมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และฉันก็เชื่อว่าฉันเป็นคนที่ สมัยนี้เขาจะมีคำฮิตคำหนึ่งที่ชื่อว่า exotic มันก็เลยเป็นที่มาว่าสินค้ากลุ่มที่เป็นกลุ่ม High End หรือกลุ่ม Luxury นะคะที่ดูแปลกตาที่จะสะท้อนบุคลิกภาพของคุณสุภาพสตรีหรือคุณสุภาพบุรุษได้ออกมาได้อย่างเป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันยังไม่มีในตลาด เพราะว่าทุกคนหิ้ว High End Brand ก็เหมือนกันหมด ถึงแม้จะเป็นคอลเลกชันก็ตามแต่คอลเลกชันนั้นก็ผลิตออกมาเป็นระดับ หลายร้อยใบหิ้วกันทั่วโลก แต่ยังไม่มีสินค้าที่ฉันมีแค่คนเดียวในประเทศไทยหิ้วอยู่คนเดียวนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาที่เราได้เอาดีไซเนอร์นะคะ คนใหม่ของเราเข้ามาซึ่งชื่อว่าแบรนด์ exotique de la mode นะคะ หรือว่า Exotic Fashion ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นหนัง Fine Genuine Luxury Leather ก็คือเป็นหนังหนังแท้ที่มีคุณภาพสูงนะคะ แล้วก็ผลิตด้วย Design ที่เป็นเอกลักษณ์ Exotic มากๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึง category ใหม่ที่เราเพิ่งเปิดก็คือตัว Fashion Fur ด้วย ซึ่งเป็น fur ที่เราไปคัดสรรหามาจากโซนอาร์กติกเลยทีเดียวนะคะ ก็ exotic มากๆนะคะ ก็เลยทำให้คุณลูกค้าได้สามารถ นำไปประดับนะคะ แล้วก็เอาไปหิ้ว แล้วก็ให้บ่งบอกในความ exotic ของตัวเองได้เพิ่มขึ้นมาอีก อันนี้ก็เป็นกระแสที่ตอนนี้เรากำลังจะเปิดตัวแล้ว ก็ค่อนข้างฮือฮาพอสมควรค่ะ ด้วยกลยุทธ์ที่เรา ปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะคะ ที่จาก หนึ่ง แบรนด์นะคะมาเป็น สาม แบรนด์ แล้วก็มาเป็น สี่ แบรนด์เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่อาจจะเป็นที่ ตื่นตาตื่นใจนะคะของบริษัทอื่นๆ มันก็เลยทำให้ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาช่วง หก เดือนนี้มีบริษัทหลายบริษัทมากที่ติดต่อมาขอซื้อกิจการ ขอซื้อเว็บไซต์ แล้วก็ขอซื้อ business model ทั้งหมดเลย ด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เราเอ้ยรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ว่าเออมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ในโลกปัจจุบันที่บริษัทบริษัทหนึ่งจะมองเห็น business opportunity ของอีกบริษัทหนึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะคะ เป็นเหมือนกับคนละ segment กันเลยเนี่ย แต่เขาอยากจะมาเหมือนซื้อตั้งแต่เรายังเด็ก ๆ เพราะว่าถ้าเรายังเด็กๆเนี่ยราคาเราก็อาจจะไม่แพงมากอ่าค่ะ มันก็เลยเป็นอะไรที่เออเราตื่นเต้นเหมือนกันว่าเฮ้ยแสดงว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันมันมี potential ที่จะไปในอนาคตได้ไกลนะ เขาถึงได้มองเห็นแล้วก็อยากจะมาซื้อกิจการของเราค่ะ ในการทำธุรกิจนะคะหรือมองว่าเราไม่ได้มีแค่สินค้า เราไม่ได้มีแค่การทำการตลาด เราไม่ได้มีแค่หน้าร้านหรือ distribution ที่สะดวกสบายให้กับลูกค้า เพราะว่าอันนี้ใครๆก็มีค่ะ แล้วถ้ายิ่งเป็นแบรนด์แฟชั่นเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันเกิดขึ้นทุกวินาที มีหน้าแบรนด์ใหม่ๆนะคะ สินค้าใหม่ๆออกตลอดเวลา และยังต้องแข่งกับแบรนด์ระดับโลกอีกต่างหากจะทำยังไงให้สินค้าของคุณเนี่ยเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ติดตลาดสามารถขายได้ในระยะยาว ต้องมีหนึ่งอย่างค่ะ นอกเหนือจาก Design และอื่นๆก็คือต้องมี wow effect wow effect คืออะไร wow effect คือสิ่งที่เหนือกว่า เหนือกว่าการ Design เหนือกว่าราคาที่ย่อมเยา เหนือกว่าการบริการ เหนือกว่าทุกๆ สิ่งอย่างทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเฮ้ยมันว้าวอ่ะมันไม่เคยได้จากสินค้าอื่นๆน่ะนะคะอย่างสินค้าของของ Fashion First เนี่ยแน่นอนในเรื่องของแฟชั่นอาจจะยังไม่ว้าวมากเพราะว่ามีแบรนด์แฟชั่นมากมาย แต่ในเรื่องของกระเป๋าที่เบาพับได้ยืดหยุ่นทำความสะอาดได้ง่าย แล้วเบาเพียงแค่ สามร้อย กรัมอะเบากว่าน้ำขวดน้ำดื่มขวดอีกอะค่ะนั่นหมายความว่าลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยพอรับสินค้าไปปุ๊บเฮ้ยมันเบามากเลยอะค่ะพี่เนี่ยหนูชอบมากหนูหิ้วไปญี่ปุ่นแล้วไปต่อฝรั่งเศสได้เลยอะไรเงี้ยลูกค้าที่feedback กลับมาเรามีความรู้สึกเฮ้ยเราประสบความสำเร็จกับตรง wow effect ตรงนี้นะว่าเราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้เหนือกว่าความคาดหมายที่เขาที่เขามี มันก็เลยทำให้เป็น wow effect ขึ้นมาได้ค่ะ เป้าหมายปลายทางนะคะ อย่างที่เมื่อกี้ได้บอกเอาไว้ว่าทางบริษัทเนี่ยเรามีกลยุทธ์ที่ค่อนข้างที่จะวางไว้ทั้ง short term แล้วก็ long term นะคะ ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายปลายทางเนี่ยเรามองเอาไว้ว่าเราอยากจะเป็นบริษัทนะคะที่มีสินค้าแฟชั่นที่หลากหลายนะคะ แล้วก็สามารถให้ wow effect ลูกค้าได้ แต่นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยเราอยากจะแชร์ข้อมูลนะคะ นี่ก็เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงเลือก .tv เพราะว่าเราอยากจะแชร์ข้อมูลที่มีประโยชน์ให้กับลูกค้าได้บริโภคด้วย เพราะฉะนั้นมันจะต้อง balance กันระหว่างในเรื่องของสินค้า แล้วก็บริการแล้วก็การให้คำปรึกษาหรือว่าการให้ข้อมูลค่ะ
สวัสดีครับ จากที่รับชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าคุณหลิวเนี่ยผมว่าเป็นผู้หญิงที่มีต้นทุนเยอะมากทีเดียวนะครับ ประสบการณ์ทำงานจาก ธุรกิจเจวเวลรี่ออนไลน์นะครับ แล้วก็มาต่อยอดกับอีกบริษัทหนึ่งทำงานทางด้านการตลาดการสร้างแบรนด์ให้กับบริษัทเครื่องสำอางระดับโลก ซึ่งก็เป็นต้นทุนซึ่งผมมองว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ของเขานะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเป็นธุรกิจขายของทางออนไลน์นะครับ เป็นกระเป๋านะครับ fashionfirst.tv นั่นเองนะครับ
อย่างกรณีคุณหลิวเนี่ยนะครับผมว่าน่าสนใจแล้วเป็นกรณีที่แบบว่า startup หลายคนเนี่ยเริ่มจากแบบนี้นะครับก็คือการเป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วเราก็เก็บเกี่ยวจากประสบการณ์ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับอย่างตอนที่เขาทำเว็บไซต์ออนไลน์ขายจิวเวลรี่นะครับก็มันก็เป็น ประสบการณ์ที่ทำให้เขาได้รู้ว่าโลกแห่งการขายออนไลน์เนี่ยมันเปิดเปิดกว้างมากๆนะขนาดว่าหินจิวเวลรี่ราคาแพงเนี่ยทุกคนยังเปิดรับได้ ซื้อผ่านออนไลน์ได้ อย่างที่สองตอนที่เขาย้ายบริษัทมาเป็นบริษัทเครื่องสำอางระดับโลกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่จะเก็บเกี่ยววิธีการจัดการแบรนด์ วิธีการบริหารคน วิธีอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะเอามาใช้เป็น startup หรือเป็น entrepreneur หรือเป็นผู้ประกอบการได้นะครับ
การตัดสินใจทำของคุณหลิวเนี่ยชัดเจนมากนะครับ ด้วย passion ที่มีก็เริ่มหา partner นะครับ partner เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ทุกคนไม่ได้เก่งทุกอย่างนะครับ คุณหลิวรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยถนัดเรื่องการสร้างแบรนด์แล้วก็การทำ marketing นะครับ และสิ่งที่สำคัญในธุรกิจไม่ใช่มีแค่นั้นนะครับ operation ด้านอื่นมีอีกมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับ เรื่องของโลจิสติก การผลิตต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นการเลือก partner เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับ startup นะครับ หลังจากที่หา partner นะครับได้เหมาะสมแล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการเติมจุดอ่อนตรงไหนนะครับ เสริมจุดแข็งตัวเองอย่างไรนะครับ ก็ตัดสินใจที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมานะครับ ซึ่งก็เริ่มต้นด้วย L'Art de voyager นะครับ เป็นแบรนด์แรก แล้วก็มีอีก สาม แบรนด์ต่อจากนั้นในระยะเวลาอันสั้นมากเลยนะครับ
เออผมอยากจะลงไปที่แบรนด์เริ่มต้นนะครับ แบรนด์นี้เนี่ยสิ่งที่เริ่มต้นเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจตรงที่วิธีการเริ่มต้นนะครับ ก็คือคุณหลิวเนี่ยเขาเดินทางเยอะมาก กระเป๋าในการเดินทางเนี่ยเลยเป็นสิ่งที่สำคัญ คุณหลิวเนี่ยพบอะไรบางอย่างที่แบรนด์อื่นไม่มีก็คือด้านความเบา เอ่อความเบาตรงนี้นะครับมันก็กลายเป็นที่เราเรียกกันว่า business gap นะครับก็คือช่องว่างทางธุรกิจ ที่คนอื่นยังไม่ได้ ใช้ยังไม่ได้เล่นคุณหลิวก็เอาอันนี้มาเล่น แล้วก็เสริมความเป็นแฟชั่นเข้าไป แต่เอกลักษณ์เด่นของแบรนด์นี้ก็คือความเบา
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับธุรกิจแฟชั่นชั้นสูงเนี่ยนะครับเขาจะมีการจัดแฟชั่นโชว์เนี่ยปีละครั้ง ทุกครั้งที่เขาจะจัดเนี่ยเขาจะจัดประมาณเดือนมีนากับเดือนตุลา เสื้อผ้าที่จัดโชว์เดือนมีนาเนี่ยคือเสื้อผ้าที่จะวางขายตอนสิ้นปี เสื้อผ้าที่จัดโชว์เดือนตุลาจะวางขายปีหน้าประมาณเดือนมีนาเมษา นั่นหมายความว่าเขาจัดโชว์ล่วงหน้าประมาณหกเดือน ซึ่งคุณหลิวเนี่ยก็มองเห็นโอกาสตรงนี้ว่าเอ๊ะ เราก็อยากให้ลูกค้าที่เห็นโชว์ ไม่ว่าจะเป็นตาม YouTube ตาม magazine ต่างๆเนี่ยนะครับ ได้ใช้ของก่อน ที่ high fashion หรือไม่ก็เสื้อผ้าแบรนด์ดังๆเนี่ยเขาจะออกมาขายนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่านอกเหนือจาก Design กับฟังก์ชันแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของความเป็นผู้นำเทรนด์นะครับ คือนำเทรนด์มาให้ผู้บริโภคถึงบ้านก่อนเวลาที่แบรนด์ดังๆต่างๆเนี่ยซึ่งอาจจะราคาสูงด้วยนะครับ
ครับ
ออกสู่ตลาดดรหมูมองว่าในอนาคต มีทิศทางยังไงที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้สำหรับ fashionfirst.tv
Fashion First เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้เราต่อยอดไปอะไรก็ได้ อย่างตอนนี้แพลตฟอร์มของ fashionfirst.tv เนี่ยก็เป็น outlet เออเป็นพื้นที่ที่จะขายกระเป๋า สี่ แบรนด์นั้น แต่ต่อไปเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่จะขยายต่อไปได้อีกครับ ต่อไปในแง่ของทีวี ในแง่ของการเป็นสื่อ หรือในแง่ของการ co-brand กับแบรนด์อื่น เพื่อที่จะเอามาขยายต่อยอดให้ตรงนี้มันเป็นเหมือนพื้นที่ในการทำธุรกิจใหญ่ต่อไปได้
ได้กว้างขึ้นจากการที่ทำกระเป๋าหรือไม่ก็สินค้าแฟชั่นของตัวเองเนี่ยอีกหน่อยก็จะเป็นมองตัวเองเป็น retail เว็บไซต์
อือฮึ
นะครับคือเป็นหน้าร้าน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็รับของคนอื่น ซึ่งอาจจะเป็น startup เหมือนคุณหลิวนี่แหละเพิ่งปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็ไม่อยากที่จะต้องมานั่งลงทุนกับการบริหารเว็บไซต์การส่งของให้ผู้บริโภคต่างๆเนี่ยก็มาฝากให้คุณหลิวขายผ่านทางเว็บไซต์นี้ก็ได้ คราวนี้ก็จะมีเรื่องของการสื่อสารและที่อยากจะพูดต่อในมุมของการโปรโมทเว็บไซต์นะครับหรือว่าอีคอมเมิร์ซต่างๆเนี่ยการซื้อสื่อเนี่ยก็จะมีออนไลน์นะครับคือสื่อดิจิตอลแล้วก็สื่อออฟไลน์นะครับ
อืมอืม ครับ
ในประเด็นนี้ดรหมูวิเคราะห์ว่าสื่อไหนมันมีประสิทธิภาพมากกว่าสื่อไหนในธุรกิจแบบนี้เพราะอะไรครับ
โดยเฉพาะกับคุณหลิวด้วยนะครับ และโดยส่วนตัวคนทั่วไปเนี่ยคิดว่าสินค้าแฟชั่นเนี่ยก็ต้องลงตามแมกกาซีนแฟชั่น คุณหลิวก็คิดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็วางแผนตามประสบการณ์ที่ตัวเองทำงานวงการแฟชั่นมา ก็ไปลงโฆษณาในหนังสือแมกกาซีนแฟชั่นต่างๆเนี่ย
รูปมันก็สวยนะฮะ แล้วผมก็มองว่าเอ๊ะมันอาจจะมันน่าจะเหมาะนะ
ใช่ ฮะ
เพราะว่าสินค้าแฟชั่นเราก็เห็นว่าเขาก็ลงกันในนิตยสารแฟชั่นทั้งนั้นนะครับ
ฟังทีแรกมัน make sense นะครับสำหรับคนอยู่ในวงการนะครับ
มัน make sense ด้วยตัวมันเอง
แต่เอาเข้าจริงเนี่ยคุณหลิวกลับบอกว่าอันนั้นเนี่ยมันกลับไม่ work นะครับกลับไม่ work แต่กลับไป work ในสื่อออนไลน์ต่างๆ อย่างเช่นพวก Facebook พวก Instagram หรือแม้แต่เว็บไซต์ที่ทำขึ้นมานะครับลูกค้ากลับบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาซื้อกระเป๋า เพราะว่าเขาเห็นใน Facebook ไม่ได้ตัดสินใจซื้อจากที่เห็นใน Print Ad ทำไมเขาตัดสินใจซื้อจากใน Facebook นั่นนะครับ ก็คือใน Facebook เนี่ยมันมีความพิเศษมากกว่าใน Print Ad หมายความว่ามัน interact ได้ กระเป๋ารุ่นนี้มันมีขนาดนี้ไหมคะ เขาก็พิมพ์ไปเออแล้วก็มีแอดมินตอบกลับมา Instagram ก็เช่นกัน ไอ้สื่อตรงนี้เนี่ยแหละครับ มันเป็นพลังที่สำคัญในยุคนี้นะครับ การใช้สื่อ การดูแลสื่อหรือการจัดการเนี่ยนะครับมันเป็นการสร้างแบรนด์ที่ทรงพลังมากกว่าสมัยก่อนนี้ที่เราจะใช้เป็น ad เป็นบิลบอร์ดอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่คุณหลิวพูดหลายครั้งนะครับ เรื่องของ wow effect
อ่าครับครับประเด็นนี้น่าสนใจ
นะครับซึ่งเรื่อง wow effect เนี่ยน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าในมุมของการตลาดอย่างผมเนี่ย
ครับฮะ
จริง ๆ แล้วมันคือง่าย ๆ เลย มันคือ unique selling point หรือจุดขายที่แตกต่างกับคู่แข่ง
Wow Effect หรือ Innovation หรือนวัตกรรมเนี่ยนะครับก็คือพูดให้ง่ายที่สุดก็คือเราทำอย่างที่คนอื่นทำไม่ได้ อย่างคุณหลิวเนี่ยเขาไปเจอผ้าที่มีคุณสมบัติที่มันเบามาก แล้วคุณหลิวก็ยัง ไม่ได้เอามาใช้ได้ง่าย ๆ อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเอามาใช้นี้คนอื่นก็เอาไปใช้ได้ คุณหลิวเอามาพัฒนาต่อที่มันสามารถเอามาตัดเย็บได้ด้วย เพราะทีแรกเนี่ยผ้านี้มันดีจริง แต่เข้าเครื่องเย็บเข้าในส่วนของการผลิตไม่ได้ เพราะมันลื่นไปนะครับ คุณหลิวก็พัฒนาต่อยอดเป็นผลงานที่สามารถตอบโจทย์ในทุกด้าน
สำหรับธุรกิจนี้เนี่ยบทสรุปสั้นๆ ผมมองว่า ก็คือการสร้างแบรนด์นะครับ แล้วก็
Design
Design ครับ
นะครับ
สัปดาห์นี้นะครับก็มีคำถาม
ครับ
นะครับ ฝากไว้ให้กับผู้ชมนะครับ ไปคอมเมนต์กันทาง Facebook ครับ
คำถามสำหรับวันนี้นะครับ จากการเป็นมนุษย์เงินเดือนสู่การเป็นผู้ประกอบการ ปัจจัยไหนที่สำคัญที่สุด ข้อ หนึ่ง เมื่อคุณเห็นโอกาส ข้อ สอง เมื่อคุณมีเงิน
ครับแล้วมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ผ่านทาง Facebook ของเรานะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทย startup สปิริต
และพบกันครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงทางช่องเนชั่น ยี่สิบสอง
เราทั้งสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ Startup เสี่ยยุคใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ